พร้อมส่งแล้วนะคะ กับแบบหล่อนำ้หนูของบ้านหนูอินดี้ 11จากอันนี้ลูกค้าอยู่ที่ปทุมสั่งมาเป็นรอบสองแล้วนะคะ พร้อมส่งแล้วค่ะ แบบหล่อชุดนี้จะใช้กับหัวน้ำตัวเล็กตัวนี้นะคะ สั่งเป็นชุดเลย เป็นไงคะ ก็จะมีที่กันกัดสายยางแล้วก็แบบหล่อค่ะ สั่งทีเดียว2ชุดค่ะ นี่นะคะ แบบหล่อหัวน้ำเล็กค่ะ ชุดละ 550 บาทนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากได้2ชุดก็ 1,000 บาท อันนี้เป็นราคารวมส่งแล้วนะคะ สบายใจได้ ส่วนชุดนี้นะคะ ขอบอกคุ้มมาก เสียค่าส่งแค่100เดียวค่ะ <laughs> เป็นไงคะ กับหัวน้ำ60 ชุด เอ้ย 60 ชุด อันนี้ลูกค้าสั่ง 50 ชุดนะคะ ข่อหล่อแถมไป 10 ชุดก็เท่ากับ 60 แต่จ่ายเพียงแค่ 50 ชุดนะคะ ก็จะมีหัวน้ำแล้วก็ที่กันกัดนะคะ 60 ชุดเหมือนกัน แล้วก็จะมีสายยางค่ะ สายยาง2ม้วน ม้วนหนึ่งก็ตกม้วนละ 150 บาทนะคะ ยาว 20 เมตรค่ะ นี่ค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ แบบหล่อนำ้หนูจะมีอยู่ 3 แบบนะคะ แบบหัวน้ำเล็ก แบบสีหุ่นแล้วก็ข้องอนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าใช้แบบไหนสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่บ้านหนูอินดี้ 115 หรือติดต่อที่เบอร์ข่อหล่อแข่แหล่นะคะ หรือติดต่อทางเฟซได้เลย ที่เบอร์นะคะ 093-435-9092 นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ยกชุดเลย ชุดนี้ในราคา 2,050 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดสั่งเป็นชิ้นหรือว่าสั่งไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ นั่นอยู่ที่ลูกค้าอยากได้กี่ชุด อยากได้กี่แบบ อยากได้อะไรมั่ง สามารถสั่งได้เลยค่ะ เนี่ยแบบหล่อนำ้หนูของเรา สวยหรูค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ยกชุดค่ะ ชุดนี้ค่าส่งเพียง 100 บาทนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093-435-9092 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่อุดหนุนหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ